สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะคะ กับ map Catwalk Show นะคะ หลังจากที่เราได้ทำ EP 1 ไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ได้รู้ข้อมูลบางอย่างมาจากชาว TikTok นะคะ เขาบอกว่าชุดที่เราไม่ต้องการเราสามารถกระโดดข้ามได้เลย ซึ่ง EP แรกเราไม่รู้ เราก็เลยใส่ชุดมั่วไปเลย เราแบบว่ารับจบทุกชุดเลย แต่ว่าคราวเนี้ยเราจะมาลองแบบว่าเลือกคัดสรรชุดที่มันเหมาะสมค่ะ ชุดไหนไม่เอาก็ข้ามไปแค่นั้น หวังว่ามันจะออกมาสวยงามให้ทุกคนได้ดูนะคะ
ฉันจะไม่กระโดดข้าม
อะไรนะ
ฉันจะไม่กระโดดข้าม ฉันจะแน่วแน่ในชุดที่มันเตรียมมาให้
เธอแน่ใจนะว่าเธอจะไม่กระโดดข้ามอ่ะ
เออ เดี๋ยวเธอดูเนี่ยของจริง
เธอแน่ใจนะ
ของจริงไม่พูดเยอะ เออ
โดนัท เราเอาโดนัทไป นี่ เพิ่มความกรุบกริบ โดนัทต้องคู่กับอะไรล่ะ <laughs> โดนัทต้องคู่กับอันนี้
โอ้นี่มันชุด
เฮ้ย มันก็ได้อยู่นะคะ
นี่มันเซนา
เราต้องเปลี่ยนผมแล้ว ผมนี้มันแบบมันธรรมดาไปอ่ะ ถ้าใส่กับหูฟังจะเข้าไหมอ่ะ เฉยๆ เสื้อสีขาวดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวดิ แล้ว เสื้อชั้นในฉันล่ะ ฉันไม่มีเสื้อชั้นในหรอ อุ้ย ผมเราคล้ายคนนั้นเลยอะทุกคน เดะเดะเดะฝาแฝด เดะเดะเธอเห็นฉันไหม
เธ
<laughs> อะไรเธอ
อทำไมเธอโป๊ดอ่ะ
เอ้า ทำไมสไตล์เอกผมเดียวกันหมดเลย ผมนี้มันทรงยอดฮิตหรออะไรเนี่ย สไตล์เอกหรอคนเนี้ย
เออดู
กระโปรงสวย ฉันว่าเธอมาเข้าเซตกันมาก ฉันว่าเธอสวยนะ เธอเอาไป5 กระโปรงกับเสื้อมันเข้าเซตกันน่ะ
โอ
แล้วก็เป็นมง้กุฎ
มันต้องเยอะกว่านี้สิ
แค่นี้ก็สวยแล้ว แล้วทำไมถึง moonwalk มาล่ะ
คุณวอล์กเราก็ไม่เห็นหน้าเขาอะ
เราไม่เห็นด้านหน้าเราจะรู้ได้ไงอ่ะ ฉันไม่เห็นหน้าขอโทษเอาไป3 คนนี้สวยปะ
คนนี้สวยมากครับแหวกอก1 ให้5 ไปเลย
เออคนนี้สวยใช่ไหม
เออ
เออ
ทำไมผมเดียวกันหมดเลยแต่ละคน
จริง ผมนี้ฮิตเวอร์เลยอ่ะ สาวคนนี้เขาสวยนะคะ แต่เรารู้สึกว่าเขาดูโซธรรมดา
นี่ฉันให้กลางๆแล้วกัน
จริง กลางๆไป
โอ้ฉันได้ที่3 NamiFia ที่1เหรอ
โอ้ย ดิฉันได้ที่1นะคะทุกท่าน
อันนี้อะไรโดนัทเหรอ
โดนัทใช่ กระโปรงฉันเป็นโดนัท
โอ้เพิ่งเห็นใกล้ๆโดนัท
อุ้ย อันนี้ผมน่ารักมาก ผมน่ารักมาก เลือกแบบไม่คิดเลย เนี่ยน่ารักไหม น่ารัก เราใส่แบบธรรมดาธรรมดาหน่อยดีกว่าทุกคน อุ้ย มันก็ธรรมดาเกินไปไหมอ่ะ โห ยังก็กวางเลย เอ้ย เอาขอบกระโปรงอันนั้นถ้าใส่ไปเด๋อแน่พูดเลย เอาแว่น นี
นี่
อุ้ย แต่ชุดนี้สวยมากเลย อยากไปถอดชุดนี้ทิ้งอะทำไงอะ เอาไงดีวะ ทุกคนเราจะใส่หรือกระโดดข้าม เราลอง เราใส่ไป <laughs> น่ารักนะ แต่อันเนี้ยเราจะโดดข้ามนะคะ เราจะใช้สิทธิ์โดดข้ามอย่างที่ทุกคนใน TikTok บอกเรานะ เราจะใช้สิทธิ์โดดข้าม ปึ้ม ไป นี่ไงเราโดดข้ามได้ เราไม่เอา โอเค เจ้าหมวกอันนั้นฉันไม่เอาหรอก แล้วก็หมวกไหมพรมอันนั้นฉันไม่เอาแน่ๆ โอเค ชุดนี้ ไตเอกเหรอ ไตเอกเหรอ
อืมนะ
<laughs> ขอดู อุ้ย เขามากับผ้าปิดปากที่ยิ้มอยู่ตลอดเวลา เขาน่ารักนะคนเนี้ย
อ๋อ
ฉันรู้สึกว่าเขาดูเป็นผู้นำเทรนยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ฉันให้4
นี่เราคนนี้อะเธอ
วันนี้สวยชุดเด่นเวอร์ โอ้ยน่ารักน่ารัก เอาไป5เอาไป5
โอ้สุดยอดเลย
อุ้ย แต่เห็นกระเป๋าข้างหลังแล้วแอบผิดหวังนิดหน่อยอ่ะ
เฮ้ยให้มาแล้ว
<laughs> ดูคนนี้ซะก่อน สวยเวอร์
อืมสวยจริง
ฉันว่า
เหมือนใส่ชุดอาบน้ำมาเดินอ่ะ
เนี่ยคนเนี้ยเขา เราว่าเขาอ่ะ
อืม
เสื้อสวย เราให้4แล้วกันดีไหม แต่เรา ไม่รู้อ่ะ 3แล้วกัน ดิฉันไม่ติดอันดับเลยอ่ะ
เอ้าแล้วไม่มีที่หนึ่ง
ที่1หายไปไหนอ่ะ อะไรอ่ะ สีชมพูอันเนี้ย ชาไข่มุกเหรอ ฉันเอาแว่นสีชมพูดีกว่า เอ้า ไม่ใช่แว่นนี่นา คือแก้มดอกไม้ น่ารักกรุบ
แต่รอบนี้ฉันไม่ได้เข้าไปด้วย
ผมทองไปเลย แต่ยังไม่ได้เข้าเหรอ
อืม
โอ้ย สวย หมวกเหรอ หมวกกับอันเนี้ย ใส่อันนี้ดีไหม เพื่อความน่ารัก นี่ โอ้ย น่ารักขึ้น ไป แล้วก็เสื้อเหรอ เราเป็นสี เสื้อนี้เราเคยใส่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราลองตัวที่เรายังไม่เคยใส่นี่ สุดเฟี้ยว <laughs> เอาละอันสุดท้ายมันไม่มีอะไรเข้าเลย เอาดีๆ แล้วถ้าเกิดฉันจะโดดข้าม ฉันก็ไม่มีกางเกงนะสิ จะบ้าเหรอ เอาสีดำแล้วกัน <laughs> สวย คือแบบว่าฉันไปงานตอนกลางคืนอะนะ แบบว่างานเต้นรำ แต่ว่าฉันหนาว ฉันก็เลยเอาเสื้อ เป็นเสื้อกันหนาว <laughs> รอบนี้สเตเอ็มไม่ได้เข้า
เฮ้ยฉัน
เต้ให้คะแนนได้ปะ
ให้ได้
ให้ได้หรอ
อืม
ไม่เข้าแต่ให้คะแนนได้หรอ
อืม ใช่
ว้าว เรามีผู้ชมจากทางบ้านนะคะ อุ้ยเขาคุมโทนสีชมพูหมดเลยอ่ะ เขาน่ารักนะ แต่มันก็ดูสาวคนนี้เขาเป็นคนแต่งตัวแบบหลากสีอะ เราไม่รู้เรียกแนวอะไร แต่เขาสวยอะ ว้าว คนนี้
โอ้โห
ผ้าปิดปากเขาเด่นมาก
คนนี้เขาน่าสงสารนะเดินออกมาไม่ทันไรมีคนให้เขาหนึ่งไปแล้วอ่ะ
เขาสวยมากเลยนะ แต่ว่าผ้าปิดปากเขาอะ ทำไมอะ 3 อะ ฉันให้3 นี่คนนี้เขาเท่จะตายคุณ
แวกดี
เฮ้ย คนนี้โคตรเท่อะ ทำเป็นเล่นนะ ดูกางเกงเขาดิฉันชอบมากเลย โอ้โคตรเท่ฉันให้5เลยคนนี้ ฉันเลิฟแฟชั่นเธอ
เราก็ให้กลาง
เนาะ ดูธรรมดา ก็กลางๆไป อย่างว่าให้3ค่ะ
ๆฮะ
ฮะอะไร ฮะ สวยมากอะดิ สวยไหม
อืม มันเข้ากันจริงๆเหรอ
มันเข้านะ ก็ฉันหนาว ฉันไปงานเต้นรำมาแต่ฉันหนาว ฉันก็เลยเอาเสื้อในรถมาใส่ไง
เฮ้ย
ฉันได้ตั้ง15ชนะพระเจ้าฉันได้เงินมาตั้งฉันได้ที่ 1 ด้วย
เฮ้ยที่หนึ่งด้วยถามจริง
อะไรเนี่ย มาถึงก็ชุดกระโปรงอันเนี้ยมันธรรมดาไปค่ะทุกคน
อืม
แต่ว่าถ้าเราได้กระโปรงอันเนี้ยเราก็จะได้ความอลังนะ เราว่าความอลังอาจจะชนะทุกอย่าง แต่เราจะเอาอันนี้ น่ารักไหมล่ะไปเฮ้ยมีหางด้วย เราก็ต้องมาในความคิ้วถึก นี่
มีหางด้วยเหรอ
เราว่าสีขาวดีกว่า <laughs> ฉันอยากจะร้องไห้หมวกไหมพรมฉันไม่เอาแน่ๆมงกุฎฉันก็ไม่ เฮ้ยหรือว่าฉันเอามงกุฎดีนะ ไม่เอาอ่ะ มาสีชมพู
เธอรู้จักแฟชั่นมีหางป่ะ
เอ้า มันไปติดตรงไหนอ่ะ ฉันมองไม่เห็นเลย เอ้าสไตล์เอกนี่เธอเหรอ
เธอรู้จักแฟชั่นมีหางไหม
โทษ เขามีแบบว่าคำทักทายนะคะ คนนี้ค่อนข้างเป็นงานนะคะ ค่อนข้างเก่งมากเลย ให้4คะแนนไปอ่ะ
เออ
ไตเอกเธอแบบ เธอไม่เหมือนผู้หญิงเลยอ่ะ
เฮ้ยห้าว่ะมีคนให้ห้าโ
ฉันชอบอ่ะ แต่มันไม่เต็มอ่ะ ฉันให้4
อ้
เว้ย หน้าเดียวกับสไตล์เอก อุ้ยเฮลโล เอาคะแนนน่ารักมาอีกแล้วว่า แต่ฉันว่าเธอธรรมดาไปอ่ะ ฉันคงให้เธอได้แค่ เท่าไหร่ดีอะ2แล้วกัน ฉันขอโทษนะ แฟชั่นสุดจ้าบของดิฉันเอง เป็นยังไง เป็นยังไง
ก็เหมือนฉันอะฉันให้กลาง
ไม่เหมือน ฉันมีผ้าคลุม ฉันดูฟุ้งฟริ้งกว่า ฉันดูมีอะไร
ๆนี่ไงฉันได้ที่สองโอ
โอ้โห
้